กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมีเรื่องที่จะมาบอกกับคนดูทุกๆคนที่ดูผมนะครับ ก็ อย่างหนึ่งเลยคือ สำหรับคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับ ที่บอกว่าให้ add ชื่อผมหน่อยครับ พี่ครับ add ผมหน่อย add ผมหน่อย ก็จะบอกตรงนี้กันนะครับว่า ทุกคนอาจจะมองผมว่าผมหยิ่งคนอื่นใช่ไหมว่าแบบคนอื่นพูดไปก็ไม่ตอบกลับแล้วก็ไม่ยอม add เนี่ยคือผมจะบอกก่อนนะครับว่าที่ผมไม่ได้ add หรือว่าอะไรเนี่ย เพราะว่า ผมมีติดสอบนะครับ คือมันสอบแล้วผมเป็นคนที่ชอบเครียดเรื่องการเรียนด้วยไงก็ขอโทษนะตรงนี้นะครับ ที่ไม่ได้ไป add นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ add ไปเรื่อยๆเนาะเดือนที่ไม่ได้สอบนะครับ ก็ สำหรับเดือนนี้ก็ผมขอโทษนะครับ ผมกำลังเรื่องเคร่งเครียดเรื่องการเรียนอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ค่อยทำคลิปอันนี้แบบทำในตัดต่อน้อยๆนะแต่ใส่เพลงก็ได้นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับคอมเมนต์ผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะ เด้งแบบนี้นะครับ คือเขาจะถามว่า add ผมไหมสอนแจก Robux อะไรเงี้ยผมก็ไอแจก Robux นี่ทำไม่เป็น แต่ว่าสอนสร้างเสื้อสอนอะไรทำเป็นหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาขอโทษจริงๆครับ โอเคขอโทษนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ โอเคขอบคุณครับ